พรหมลิขิตข้ามดินแดน
ไปเจอกันที่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ
เปิด 6 สาวไทยสละโสดแต่งงานกับหนุ่มต่างชาติ เรียกได้ว่าต่อให้อยู่ไกลแค่ไหน ถ้าคนจะใช่ยังไงก็ตามหากันจนเจอ มาบรรจบพบกันแล้วก็หวานมากๆนะครับ ว่าแต่เส้นทางความรักของพวกเขาเป็นยังไงกันบ้าง ไปชมกันเลย คนที่ 6 แหวนแหวน ปวริศา เซเลบสาวคนดัง เผยข่าวดีที่ทำเอาหลายคนตะลึงนะครับ แอบซุ่มเงียบจัดงานวิวาห์กับแฟนหนุ่มฝรั่งนามว่าคริส ไปเมื่อเกือบๆ 5 เดือนที่ผ่านมา เป็นงานแต่งแบบเรียบง่าย ใช้งบเพียงแค่ 3,500 บาทในการจัดงานครับ โดยทั้งสองนั้นพบรักกันสมัยที่แหวนแหวนไปเรียนต่อที่ Harvard Business School หลักสูตรธุรกิจที่ประเทศสหรัฐอเมริกา และที่เธอตัดสินใจออกมาแจ้งเรื่องนี้อย่างเป็นทางการ ก็เพราะว่าเตรียมตัวจะมีทายาทแล้วนั่นเองครับ คนที่ 5 แองจี้ เฮสติ้ง ชีวิตหรูหราหลังแต่งงานกับสามีหนุ่มหล่อ ทาริก มหาเศรษฐีบ่อน้ำมันคูเวตครับ โดยเธอและเขาคบกันมายาวนานกว่า 16 ปี แต่งงาน 6 ปี มีลูกชายที่น่ารัก 2 คน เข้ามาเป็นสมาชิกในครอบครัว ด้วยความที่สามีทั้งหล่อแล้วก็รวยมากนะครับ ชีวิตคู่ของเธอจึงถูกโฟกัสอยู่ตลอดเวลา แม้ว่าจะวางตัวธรรมดา แต่คนก็ให้ความสนใจ ซึ่งแองจี้และสามีเจอกันครั้งแรกที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับ ตอนนั้นเธอไปถ่ายแบบ ส่วนเขาไปเที่ยว จึงมีโอกาสได้ทำความรู้จักกัน คนที่ 4 แพท สุธาสินี ครองรักชื่นมื่นยืดยาวกับมหาเศรษฐีหนุ่มอเมริกัน มาร์ค แกรี่ โรดิเกรส เป็นอดีตนักแข่งรถฟอร์มูล่าวันชื่อดังครับ และก็ยังเป็นทายาทตระกูลมั่งคั่งในแคลิฟอร์เนีย มีกิจการหมื่นล้าน ทั้งธุรกิจค้าที่ดิน ธุรกิจแข่งรถ โรงผลิตรถแข่ง บริษัทเช่าและขายเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว โดยแพทและมาร์คนั้นเจอกันได้เพราะความบังเอิญครับ ที่เหมือนถูกกำหนดเอาไว้เมื่อเครื่องบิน delay ใครจะรู้ล่ะครับว่าคนแปลกหน้าในสนามบิน จะกลายมาเป็นอีกครึ่งชีวิตที่ตามหากันแล้วครับเนี่ย คนที่ 3 หนิงกมลา นางงามสาวสวย หายหน้าไปจากวงการนะครับ หลังจากสานสัมพันธ์รักข้ามขอบฟ้า กับสามีฝรั่งตาน้ำข้าว ไมเคิล โปแลก หนุ่มหล่อชาวสโลวาเกีย บอกเลยว่าได้สามีดีชีวิตสบายทั้งชาติครับ เพราะว่าฝ่ายชายนั้นไม่เคยหยุดนิ่ง เรื่องสร้างอนาคตตั้งแต่วันแรกที่เจอกัน กลายเป็นพ่อแม่ลูกสามไปแล้ว รักของไมเคิลและหนิงก็ยังหวานสุกงอมผลิบานครับ มีกิจการรีสอร์ทเป็นเศรษฐีเมืองพัทยาไปแล้วแหละครับ คนที่ 2 เมจิ อโนมา สาว healthy หุ่นแซ่บเวอร์ ถึงจะเคยผิดหวังในชีวิตคู่นะครับ แต่ก็ไม่ปิดประตูหัวใจ เปิดโอกาสให้เควิน สามีนักธุรกิจชาวออสเตรเลีย ได้เข้ามาดูแลรักษาแผลใจ จนกลายเป็นคำตอบของทุกอย่างในชีวิตครับ เป็นพลังบวกผลักดันกันไปในด้านดีๆ ปัจจุบันนั้นเมจิถือได้ว่าเป็นไอดอลด้านสุขภาพและการดูแลตัวเองครับ คนที่ 1 โอปอล์ พิไลวรรณ นางแบบไทยเบ้าหน้าเทสอินเตอร์ มีสามีเป็นมหาเศรษฐีพันล้าน ไมค์ ไมเคิล เลสเนอร์ อดีตผู้บริหารทีวีช่อง CBS สหรัฐอเมริกาครับ ถึงชีวิตแต่งงานของโอปอล์และไมค์จะต้องอยู่ห่างกันนะครับ เพราะว่าระยะทางทำงานกันคนละที่ แต่รักก็หวานชื่น ซึ่งโอปอล์และไมค์นั้นพบรักกันทางออนไลน์ครับ คุยแชทแล้วก็วิดีโอคอลก่อนที่จะนัดเจอกันครั้งแรกที่สวนลุมพินี เป็นรักออนไลน์ที่นำพาชีวิตดีๆ มาให้นั่นเองครับ